สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้มาติดตามอาจารย์รวยท่านผู้ชม มาแอบเล่นข้าวล้มคนเดียวนี่โอ้ อาจารย์รวย จัดข้าวล้มครับอาจารย์รวย กับทีมงานดุกดุยดินด่วนของเราครับ แปลงนี้ข้าวล้มรวงดีท่านผู้ชม กับบรรยากาศ ท้ายๆครับ ของช่วงเกี่ยวข้าวนาปีท่านผู้ชม ก็เก็บเกี่ยวเกือบหมดแล้วท่านผู้ชม เหลืออีกไม่เยอะครับ มะลิเกือบหมดแล้วมะลิ ยังมีข้าวหนักอีกนะท่านผู้ชมที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ข้าวมะลิข้าวกลาง ข้าวหนักครับ แล้วแต่ใครชอบใส่ ข้าวพันธุ์อะไรก็จัดเอาครับ มะลิจะเกี่ยวไวหน่อยท่านผู้ชม อันนี้เป็นข้าวกลางนะ เป็นข้าวกลางครับ โอ้จานรวย เดี๋ยวเกี่ยวแถวๆ โคลนต้นไม้ก่อนท่านผู้ชม แหมลมแรงเหลือเกินครับบรรยากาศที่ท้องไร่ท้องนาบ้านเราท่านผู้ชม ที่อำเภอนางรองครับ แต่มารวยได้ เด็กรถมาแต่ไหนนี่สองคนนี่สงสัยเป็นเจ้าของนาครับ วันนี้ไม่เหงาแล้วอาจารย์รวย มาดูสเต็ปการเกี่ยวข้าวล้มของอาจารย์รวยครับ ติดคออาจารย์รวยอาจารย์รวย ติดคอติดคอติดคอ มีเทคนิคสไตล์การ บิด บิดบิดโยกโยกครับอาจารย์รวยโอ้ อะไรไม่รู้ของแก แหมรวงดีครับแปลงนี้ โอ้ แปลงนี้น้ำเยอะ น้ำเยอะน้ำเยอะ ทั้งน้ำทั้งโคลนแปลงนี้นะผู้ชม เกษตรพัฒนาท่านผู้ชม อายุอานามราวๆ15 ปีนะคันนี้ สำหรับอายุการใช้งาน ถือว่า สภาพยังใช้ได้อยู่ท่านผู้ชม วนกลับมาเกี่ยวฝั่งนี้ครับ อาจารย์รวย โอ้วิ่งวนไปวนมาเสียเวลา เกี่ยวไปเลยไม่ต้องวิ่งวนเยอะ <laughs> อาจารย์รวย อาจารย์รวยน่าจะมีสเต็ปของแกครับ ผมก็ไม่รู้นะ พากไปตามเหตุการณ์จริงนะผู้ชมเป็นคลิปแบบ original ครับ อาจจะต้อง เกี่ยวสวนนะครับเกี่ยวสวนทางเข้าล้มท่านผู้ชม โอ้ ลมแรงจัดครับ เนี่ยดูจารย์รวยแกวิ่งวนแกวนแกวน วนไปไหนทำไมไม่เกี่ยวเลยจารย์รวย เกี่ยวเลย วิ่งวนเสียเวลาเนี่ย เจ้าอื่นรออีกเยอะรออีกเยอะ นี่ครับสเต็ปจารย์รวย จารย์รวยบอกเยอะมาขับเองเลยไหมจารย์รวยบอก <laughs> จารย์รวยจะให้ผมกลับขับหลายครั้งแล้วนะ ขับไม่เป็นครับ ขับได้แต่แมคโครอย่างเดียวผมอะ ใกล้เสร็จแล้วท่านผู้ชมแปลงนี้ นี่จารย์รวยเนี่ยทำไมไม่เกี่ยวไปเลยสวนไปหาต้นไม้ไม่ได้วะนี่เกี่ยวจากนี้มาเนี่ย เก็บไปวนน่ะเก็บวนน่ะจารย์รวยเนี่ย <laughs> บ่นจารย์รวยนะจารย์รวยบ่นคืนอีก ขำๆครับ พูดหยอกจารย์รวยท่านผู้ชม สเต็ปการเกี่ยวข้าวล้มของอาจารย์รวยครับ แถวแถวโคลนต้นไม้ อย่าเกี่ยวเอาต้นไม้เข้าไปด้วยนะจารย์รวย ตัดตรงมาเลยนะ นี่สเต็ปแกจะยกนะ ยกคอนี่เหมือนคล้ายๆแบบว่า ยกข้าวที่มันล้มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้หนวดกุ้งนี่ เกี่ยวรวงข้าวนี่เข้าไปง่ายๆท่านผู้ชม นะครับจะไม่ติดคอประมาณนี้ นะครับไม่รู้ถูกหรือผิดประมาณนี้ นี่มาดูสเต็ปแกนี่ แกวนมาแล้วแกวนแกจะมาทางนี้หรือเปล่านี่ โอ้ถอยชนต้นไม้ด้วยนะ นี่แกจะไปทางไหนนี่จารย์รวย โอ้ เดี๋ยวข้าวอะไรวนมั่วซั่วไปหมดเลย จารย์รวย ยาวเลย วิ่งยาวๆนี่ แป๊บเดียวนี่แปลงแค่นี้เหลือนิดเดียวนี่ จารย์รวยน่าจะเกี่ยวยากท่านผู้ชม น่าจะมีสเต็ปของเขาครับ ไปเลยสายตรงจารย์รวยโอ้ จุดนี้ขี้โคลนลึกมากครับ โคลนเยอะนะแปลงนี้มีน้ำด้วยครับ เมื่อกี้จารย์รวยตะโกนบอกข้าวมันล้มว่ากันครับ จารย์รวย เกี่ยวไปเลยตามสเต็ปคนขับครับ ข้าวล้มเกี่ยวยากหน่อยท่านผู้ชม เกี่ยวสไตล์แบบซิกแซกครับอาจารย์รวย รถเกี่ยวฟางรถอัดฟางนี่ เก็บตามไม่ได้แน่นอนนะถ้าเจออาจารย์รวย <laughs> แปลงนี้ขี้โคลนครับ ดูสเต็ปการบิดตัวอาจารย์รวยนี่ ขี้โคลนมันลึกครับ โอ้ ดูจวดนะ ดูจวดจ้าดเลยพี่น้องพี่น้อง จารย์รวย เหลือประมาณหน้าครึ่ง นี่มาดูสเต็ปเขา นี่ยกนี่จารย์รวย ขอยาว แม่ดูบิดตัวยากนะแปลงนี้นะผู้ชม เพราะว่าโคลนลึกครับมีน้ำด้วยนะ หน้าเดียวท่านผู้ชม จบข่าวครับ นี่ครับเหลือหน้าจารย์รวยแค่นั้นนิดเดียวท่านผู้ชม เป็นอันเสร็จสิ้นครับเดี๋ยวข้ามไปแปลงใหม่เนาะ ไปละจารย์รวยครับเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ